สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ฟ้าจะชวนเพื่อนๆเที่ยว Wurmberg กันค่ะ อยู่ห่างจากบ้านฟ้าเนี่ยขับรถกันประมาณสักหนึ่งชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าบนภูเขาเนี่ยจะมีหิมะมากน้อยแค่ไหน ไปดูกันเลยค่ะ
ฟ้าเริ่มใสแล้วค่ะ ตอนที่มาเนี่ย ทั้งหมอกนะคะ แล้วก็ ฝนค่ะ อาจจะมีเสียงหอบบ้างนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเดินขึ้นมาค่อนข้างสูงแล้วก็ เหนื่อยนิดนึงค่ะ สูงมากเลยนะคะ ตรงจุดที่ อืม ตรงนี้ค่ะ จุดตรงนี้เนี่ยจะเป็นภูเขานะคะ ที่มันเป็นขาวๆเนี่ย คือขึ้นไปสูงมากๆเลยค่ะ แล้วก็สามารถสกีลงมาได้เลย เรามาดูเขาเล่นก็พอนะคะ เพราะเราก็ <laughs> ไม่กล้าเล่นค่ะ เด็กตัวน้อยๆเขาก็เล่นกันเป็นนะคะ
นี่มีโรงเรียนสอน
ใช่ๆ
เล่นสกี
ฟ้าเห็นเมื่อกี้ ตรงข้างหน้าเนี่ยฟ้าเห็นเมื่อกี้เนี่ยมันจะมีเด็กนักตัวเล็กๆค่ะ เขามาเรียนเล่นสกีกัน ตัวน้อยๆเลยเนาะ ประมาณสักห้าหกขวบเนาะ
อืม
ฝึกเล่นกัน น่าสนุกมากๆ คนที่เล่นสกีเขาก็ใส่หน้ากากด้วยนะคะ ฟ้าเริ่มเปิดแล้วค่ะ ตอนนี้ประมาณสิบโมงเช้าค่ะ คนก็เริ่มมากันเยอะแล้วนะคะ จะให้ดูรอบๆนะคะ ตรงนี้เป็นจุดจอดรถค่ะ นั่งได้ประมาณสี่คนเลยนะคะ สี่คนเนี่ยอาจจะต้องมีเด็กน้อยหน่อยหนึ่ง <laughs> ขึ้นไปจุดนู้นเลยค่ะ ขึ้นไปที่สูงเลยแล้วก็เล่นลงมาเนาะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปดูกันต่อ ค่ะ มีสโนว์แมนด้วยค่ะ ตอนนี้เรากำลังหาทางขึ้นเขากันนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะต้องเดินไปทางไหนค่ะ ตอนนี้พ่อบ้านนำไปก่อนแล้ว เดี๋ยวเรามาดูเด็กน้อยนะคะ เล่นหิมะค่ะ พี่เย็น หนึ่งสองสาม
เก่ง
แปลกว่ะ เอาน้ำแดงมาราดนะคะเพื่อนๆ น่าจะอร่อย ทันไหม
ครับ
ดูซิว่าจะไปไกลไหม หนึ่ง สอง มีลำธารเล็กๆด้วย เป็นเส้นทางใหม่นะคะ ที่เรายังไม่เคยเดินเลยค่ะ ลุยไปด้วยกันนะคะ ไม่รู้ว่าจะหลงทางหรือเปล่า แต่ว่าเดี๋ยวเราดูป้ายเอานะคะ ทางนี้เหรอคะ ตรงนี้เป็นจุดพักนะคะ อันนี้สัตว์ป่าเนาะที่มันอยู่แถวนี้แหละค่ะที่รัก มีกวาง หมูป่า กระต่าย เอ๊ะ อันไหนกวาง อันนี้อะไรนะคะที่รัก
เออ เออกวางเล็กรี
เรกวางตัวเล็ก ที่นั่งพักทำน่ารักมากๆเลย
เดี๋ยว summer เรามาเดินตรงนี้กันนะ
ได้ค่ะ
เดินที่อื่นบ่อยแล้วไง
อากาศเริ่มอุ่นลงเนาะ
เพราะอากาศเริ่มอุ่นมันจะสามสิบ
น้ำ หิมะก็ เริ่มละลายแล้วค่ะ เริ่มหยดลงมาแล้ว เดี๋ยวเราต้องเดินขึ้นไปข้างบนนี้นะคะ ฟ้าใสมาก อาจจะมีเสียงหอบนิดนึงค่ะ เพราะเหนื่อยเหมือนกัน ไปเดินด้วยกันค่ะ เดินตามมาเลย เพื่อนคะ ตอนนี้ ฟ้าติดลมค่ะ ดูสิ หิมะถึงเท้าเลย ไปต่อลำบากเลยค่ะ หิมะหนามากเลย เดี๋ยวฟ้าจะให้ดูหิมะ อึ๊บ นี่ค่ะหิมะ ตอนนี้หิมะเริ่มละลายหน่อยแล้วค่ะ มันก็เลยทำให้หิมะแข็งนะคะ ไม่ค่อยเป็นปุยเท่าไหร่ ไปค่ะ อุ๊ย อุ๊ย <laughs> ดูสิคะเพื่อนๆ ไปต่อยังไงดี อึ๊บ โอเค ได้ยินเสียงนี้ไหมคะ อันนี้เป็นเสียงรถไฟนะคะ เป็นรถไฟโบราณค่ะ ที่พาขึ้นไปจนยอดเขา แต่วันนี้เราไม่นั่งไปนะ เราจะเดินขึ้นไปค่ะ ไปกันค่ะเพื่อนๆ ระหว่างทางเดินขึ้นเขาของเรานะคะ ก็จะมีเป็นบ้านไม้เนาะ น่าจะเป็นสำหรับพักอะค่ะ แต่หลังนี้เขาใส่กุญแจเอาไว้เนาะ
ช่วงโควิดเนาะ
อ๋อ เออ ใช่เนาะ ไม่ใช่เป็นบ้านของพวกป่าไม้เนาะ ไม่เกี่ยวหรอกเนาะ
น่าจะใช่
หรอ มันเหมือนเป็นบ้านพักเลยนะ
เมื่อก่อน
มันไม่ใช่เป็นที่พักแบบนั่งชั่วครู่ชั่วยาม
ไม่เขาก็เป็น นั่งเล่นได้ข้างในอ่ะ
เขาใส่กุญแจ
ตอนนี้ใส่กุญแจ ว่า
เราเดินมาประมาณสักหนึ่งกิโลได้มั้งคะเนี่ย
โควิด
แต่ว่า หนึ่งกิโลแมวอะค่ะเพื่อนๆ คือหนึ่งกิโลเหมือนสักห้ากิโลเลยอะค่ะ เพราะมันเป็นทางเขาที่ชันมากๆเลย นี่ตรงนี้ก็มีบ้านเหมือนกันนี่ นั่นไง ตรงนั้นน่ะ นั่นน่ะ
ฮะ
ตัวสีแดงๆที่ป้ายอะ
อาสตา
ว้ายที่รัก เอาอีกแล้วค่ะ ดูสิ มันเข้าไป นี่ไฟรองเท้าอยู่ตรงนี้ ส่วนหิมะมันอยู่ตรงนี้ ประมาณสักครึ่งเข่าค่ะ หนึ่ง เอาดึงขึ้นหน่อย สองสาม อึ๊บ โอ้โห ดูรอยเท้าสิคะ ลึกเลย
ฮัลโหล
ฮัลโหล นู่นฝั่งนู้นเขาเล่นสกีกันหนู ฝั่งนู้นดูสิคะเพื่อนๆ จะเป็นหมอกแบบหนามากๆเลย แล้วเขาเล่นสกีกัน นู่นดูทางนู้นสิคะ ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่าเนาะ มันเป็นทางขึ้นไปจนสุดนู้นเลยค่ะ สูงมากเลยอะ ตลอดเส้นทางขึ้นเขานะคะ จะมีป้ายเนี่ยบอกเป็นระยะระยะเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าจะหลงนะคะ ให้มาตามเส้นทางที่เขาบอกเอาไว้ว่าตรงหรือเลี้ยวขวาหรือว่าเลี้ยวซ้ายนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทางไหนกัน
อืมที่จริง Wurmberg ไปทางนี้
Wurmberg อ๋อฮะ เราจะไปที่ Wurmberg ก็ตรงนี้เนาะ สามจุดห้า เบลลาเกอร์ เราไม่ได้ไปตรงนั้น เราก็ใกล้ถึงแล้วสิ
อืมอ่ะ
อ้าว น่าจะมีคนบาดเจ็บนะคะเนี่ย มีรถพยาบาลขึ้นไป แต่มันเป็นเหมือนคล้ายๆสกีเนาะ มันเป็นรถคันเล็กๆเหมือนมอเตอร์ไซค์อะค่ะ ไม่แน่ใจว่าจะเห็นหรือเปล่า เนี่ยค่ะ ลมแรงนะคะ ข้างบนเนี่ย แล้วก็ หมอกค่อนข้างหนาด้วย เดี๋ยวเราจะลองขึ้นไปข้างบนตรงนู้นที่ว่ามันมีหมอกอยู่นะคะ ดูจากในกล้องดูเหมือนจะไม่สูงเนาะแต่จริงๆมันสูงนะเนี่ย เหมือนภูเขาลูกนึงเลยอะ เราจะเดินไหวไหมมาลุ้นกันนะ มีบันไดขึ้นซึ่งสูงมาก เขาจะมีป้ายบอก ไว้ให้ด้วยนะคะ เผื่อมีอันตรายหรือว่าอุบัติเหตุข้างบนนะคะ ก็สามารถโทร
เราก็ลงมาแล้ว
ที่หมายเลขนี้ เดี๋ยวเรามาดูเขาเล่นสกีกัน มาแล้ว วิ่ง เราดูเขาพอเนาะ เดี๋ยวจะเดินขึ้นไปทางนี้จนถึงยอดนี้ค่ะ ไปกันค่ะ นี่ค่ะ ทางบันไดที่เราจะขึ้นไปสู่ ด้านบน หมอกหนามากค่ะข้างบนเนี่ย ฟ้าถ่ายเองอาจจะไม่มีหน้าฟ้าเท่าไหร่นะคะฟ้าจะถ่ายให้เพื่อนๆดู สูงมากเลย ระหว่างทางมันจะมีที่จุดพักเป็นระยะระยะ มองเห็นหรือเปล่าไม่รู้มันถึง ถึงยอดตรง ตรงเนี้ยค่ะ หมอกหนามากเลยค่ะ เหมือนจะมากกว่าเมื่อกี้อีกนะ
ครับ
เมื่อกี้ตอนเรามามันยังมีแสงแดดค่ะ ตอนนี้มันเป็น
มันแบบไม่มีแดดแล้วไง
ตอนนี้แดดผ่านแล้วก็มีแต่เมฆ
ไม่มีฟ้าใสแล้ว
ตอนนี้มันก็ไม่หนาวมาก น้ำแข็งเริ่มละลายด้วย แล้วก็กลายเป็นหมอกด้วยเนาะ
ครับ
ไป ไปกันต่อเลย ไปค่ะเดินต่อ หลังจากที่พักไปแป๊บหนึ่งปวดน่อง ไปเลย ไป ไปกันต่อเลย สูงนะคะเนี่ย ดูข้างล่างที่เราเดินขึ้นมา คือมันสูงแล้วก็หมอกค่อนข้างจะหนามากเลยค่ะ ตอนนี้คือไม่เห็นอะไรแล้ว หมอกคือปกคลุมต้นไม้ไปหมดเลย ลมก็แรงด้วยนะคะเนี่ย นี่เดินอีกนิดเดียวก็จะถึงหอแล้ว ถึงหอคอยตรงนี้แล้ว ไปต่อกันเลย
ตรงนี้อะนะ
ค่ะตรงนี้เหรอ
เป็นพวก กรรมการ ก็จะรอดู ตรวจว่านักกีฬากระโดดได้ไกลแค่ไหน
อ๋อ ตรงนี้เป็นที่กระโดดว่างั้น
ไม่เออครับ
ข้างหน้านี้นะ อืม
อืม
แต่ตอนนี้คือเขาไม่ได้ใช้งานเลยใช่ไหม
ไม่ครับก็ปิดไปแล้ว
อ๋อ อ๋อ โอเคตรงนี้ เพราะบ้านบอกว่าตรงนี้เนี่ยคือเป็นจุดที่ เจ้าหน้าที่ที่ให้คะแนนในการแข่งขันนะคะเขาจะจุดพักตรงนี้แล้วเขาจะตรวจว่าใครกระโดดได้สูงกว่ากัน
ไกลครับ
ไกลกว่ากัน เออไม่ใช่แค่ไกลสูงนะกระโดดได้ไกลกว่ากันค่ะ ตรงนี้ลงไปข้างล่างเลย ตอนนี้เราเดินขึ้นมาถึงยอดแล้วนะคะ เราจอดรถอยู่ตรงนี้ ตรง Parkplatz เนี่ยเดินขึ้นมาประมาณสองกิโลหก นะคะ สองกิโลที่แบบว่าเหมือน เป็นทางขึ้นเขาตลอดก็อาจจะทำให้เหนื่อยหน่อย ดูสิเจ้าหมายังเดินมาถึงนี่ได้เลย ไปดูสินู่นไง ทางนู้น
อืม น่าจะปิด
ตรงนี้เป็นร้านอาหารนะคะขึ้นมาถึงจุดแล้วหิวก็กินก่อนแล้วค่อยเล่นสกีต่อได้ ส่วนตรงนี้
ขึ้นไปข้างบน
น่าจะเป็นของที่ระลึกเนาะที่เขาขายของที่ระลึกแล้วก็สามารถ ขึ้นไปชั้นบนแล้วก็สไลเดอร์ลงมาตามจุด นะคะ วุ๊บ โอ้ my god เฮ้ยดูสิระวังอุ้ยสองคนนั้นเดินมาพอดีเลยค่ะอุ้ยหวาดเสียวเพราะน้ำแข็งมันกำลังละลายค่ะมันก็ร่วงลงมาอันตรายเหมือนกันนะเนี่ยอย่าไปเดินใกล้ๆ สำหรับคนที่ฉีดแค่สองเข็มนะคะก็ต้องมีใบตรวจโควิดด้วยแต่ว่าถ้า เอ่อใครที่ฉีดสามเข็มแล้วหรือสามเข็ม booster แล้วเนี่ยก็คือสามารถเข้าไปนั่งกินในร้านอาหารได้เลยนะคะโดยที่ไม่ต้องมีใบ test นะคะ อย่างเราอย่างมังปากับสามีเนี่ยก็คือสามารถเข้าไปกินได้เลยเพราะเราฉีดสามเข็มเรียบร้อยแล้วตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อสนามเด็กเล่นเนาะ ให้เด็กได้นั่งเล่นกัน อืม นี่คือจุดทางลงนะคะ พอลงเสร็จเขาก็เล่นเลยทางนี้แล้วก็ลงไปทางสกีทางนี้ได้เลย อยากเล่นเป็นบ้างจังเลยเนาะแต่ว่าเป็นคนขี้กลัว ถึงจุดแล้วเต็มตัวล่อง ใครจะพักก่อนหรือจะไปต่อเลยก็ได้เนาะ เมื่อกี้ฟ้าบอกไปแล้วเนาะเอออยู่ที่สามสิบหกยูโรเนาะ
ครับ
สามารถนั่งได้ทั้งวันเลยนี่คือตั๋ววันมันจะมีแบบตั๋วชั่วโมงน่าจะมีเป็นตั๋วชั่วโมงก็น่าจะมีนะ แต่ปายังไม่แน่ใจเพราะปาไม่ได้ดูไปดูป้ายราคานะคะ เราใช้วิธีเดินเอาค่ะเราไม่ได้ขึ้นกระเช้ามาเนาะ ตรงนี้คือหมอกหนามาก อุปกรณ์เล่นสกี ไปหาที่นั่งกันค่ะดื่มชากันค่ะเอาเอาชาจากที่บ้านมาร้อนๆ แก้หนาวได้ดี นั่งได้ไหมมันเปียกไหม ยืนเอาก็ได้ค่ะ นั่งบนหินน่าจะ ดีกว่า ทุกคนคะ ตอนนี้เรามาถึงบนยอดภูเขาตรงนี้แล้วนะคะ เป็นยอด Wurmberg ที่เราพยายามจะเดินขึ้นมา ก็ใช้เวลาพอสมควร แต่ว่ามันก็ประมาณแค่ สองจุดห้า หรือ สองจุดหก กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็ขึ้นกระเช้ามาถึงจุดนี้ได้เลยเนาะ มันก็ใช้เวลาไม่นาน แต่ว่าเป็นภูเขาที่สูงนะสำหรับเล่นสกีเนี่ยก็ น่าจะสนุกเลยทีเดียว แต่ว่าตอนนี้ข้างบนเนี่ยค่อนข้างจะ มีไอน้ำแล้วก็ค่อนข้างจะมืดนิดนึงนะคะ น่าจะมองเห็นกันเนาะ โอเค นั้นเดี๋ยวฟ้าเดินเล่นแถวนี้แป๊บนึงแล้วเดี๋ยวฟ้าจะเดินลงแล้วล่ะค่ะ แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ บาย